สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าผมคิดว่าผมจะพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในอีกสิบวันข้างหน้า โดยประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ได้ระบุเหตุผลเรื่องการพูดคุยทางโทรศัพท์หรือว่าหัวข้อการหารือที่ได้วางแผนเอาไว้ ด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ ทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนใหญ่เป็นเรื่องรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนที่จีนไม่ยอมเรียกการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นการรุกราน ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องที่ทางด้านแนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนั้นจะเดินทางเยือนไต้หวัน โจไบเดนก็บอกว่ากองทัพคิดว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีในตอนนี้แต่ผมไม่รู้ว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไร ในขณะที่ สื่อหลายสำนักนั้นก็รายงานนะครับว่าทางด้านแนนซี่เพโลซีมีแผนนำคณะของตัวแทนไปไต้หวันในเดือนสิงหาคมนับเป็นการเยือนของประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี ในขณะที่ก่อนหน้านี้เจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็แถลงเตือนว่าจีนจะใช้มาตรการที่แข็งกร้าวและเด็ดขาดหากการเยือนนั้นเกิดขึ้น ทั้งนี้ไต้หวันเป็นเกาะที่ปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตยโดยจีนถือว่าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของตนและพยายามหาทางในการที่จะ รวบคืนเนี่ยครับแม้ว่า บอกว่า ทำอย่างสันติแต่ว่าเวลานี้ไต้หวันเองนั้นก็หวั่นว่าจีนนั้นเนี่ยครับจะใช้กำลังกับพวกเขาในขณะที่ฝากฝั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนเวลานี้เองเนี่ยครับก็ต้องพบกับเรื่องของคะแนนนิยมนั้นลดลงต่ำแตะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยชาวสหรัฐอเมริกา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอใจการทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนขณะที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ต้องการเห็นประธานาธิบดีโจไบเดนลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในจำนวนนี้รวมถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตและ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ไม่ได้สนับสนุนฝ่ายใดเป็นพิเศษ ขณะเดียวกัน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการให้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันโดยในจำนวนนี้รวมถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันและ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ไม่ได้สนับสนุนฝ่ายใดเป็นพิเศษโดยมีเพียง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเท่านั้นที่ชื่นชอบนายโดนัลด์ทรัมป์ ในรายงานนั้นระบุด้วยนะครับว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์วัย เจ็ดสิบหก ปีส่งสัญญาณว่าจะกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่าคณะกรรมการรัฐสภาเปิดโปงการกระทำของเขาเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเขาได้ปลุกระดมให้ผู้สนับสนุนบุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเพื่อคว่ำผลการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ตาม ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ก็ยังไม่ได้แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าเขาจะลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศต่อไปเป็นสมัยที่สอง แต่แสดงความมั่นใจว่าเขาจะสามารถเอาชนะนายโดนัลด์ทรัมป์ได้อีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของทางด้านในส่วนโจไบเดนนะครับที่ต้องการพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีน เนื่องจากว่าเวลานี้โจไบเดนนั้นเนี่ยครับคะแนนนิยมนั้นตกต่ำอย่างยิ่งนะครับจากผลภาวะเรื่องของเงินเฟ้อในประเทศและก็ราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเอง ก็ต้องรอดูนะครับว่าสิ่งที่โจไบเดนนั้นต้องการสื่อสารกับผู้นำจีนนั้นคือเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งเวลานี้หลายฝ่ายนั้นก็มองว่าอาจจะขอความช่วยเหลือจากจีนในเรื่องของงานด้านเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการส่งออกสินค้าอะไรประมาณนั้น รวมถึงเวลานี้ก็มีข่าวว่าจีนนั้นก็มีการถอนการถือครองพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยออกมาเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่โจไบเดนนั้นอยากจะคุยกับผู้นำจีนในเวลานี้ครับ